บายเลยครับบัด
อ่าอันอันนี้ก็ต้นองุ่นค่ะ พันธุ์ใบคานัว
อ่า นี่
เป็นพันธุ์ที่แตกง่ายออกหน่วยง่าย ดีสำหรับคนที่เลี้ยงองุ่นมือใหม่
อืม
เฮ็ดบ่เป็นเลี้ยงบ่เป็น แต่ว่าก็ได้หมากได้หน่วย นี่จั่งซี้ นี่หน่วยมาแล้วค่ะนี่ นี่ หน่วยมาแล้วอยู่ปลายยอดนี่มาแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ค่ะ
พี่น้องนี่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 ครับ sample ให้เบิ่ง sample ให้เบิ่งนี่นี่เจ้าของสวนเพิ่นครับ
ค่ะ
มีเทิงองุ่นมีเทิงอ่าอ่าฝรั่งกิมจูครับ ตอนนี้อยู่หลังสวนเพิ่นหลายครั้งนี่นี่เพิ่น
นี่ใครอยากได้พันธุ์เฮานี่ต่อไปนี่ติดต่อได้
เอ่อ นี่นี่ นี่นี่เพิ่นสิขายขายพันธุ์พร้อมเด้อพี่น้องนี่เบิ่งเด้ออ่าเพื่อนๆทั้งหลายที่ที่อยากปลูกครับ เพิ่นว่าปลูกง่ายครับ
ค่ะ
ปลูกง่ายปลูกผู้ปลูกบ่เป็นก็เกิดเป็นหน่วยซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวมีวิธีการแนะนำพร้อมเพิ่นว่านี่นี่อันนี้นี่
นี่แตกยอดใหม่นี่ได้หน่วยมานำแล้ว
อันนี้แต่ ที่โอ้ยสุดยอดเลยครับครับอ้าวโอเคโอเคครับ เอาส่ำนี้ซะก่อน sample sample โอเคครับ